สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวจะมา สอนเรื่องการหาฤกษ์แบบด้วยตัวเองนะคะ ใช้ทักษะหานะคะ หาฤกษ์ตามหนังสือเล่มสีแดงนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 แรม 15 ค่ำเดือน 2 สังเกตนะคะว่า ถ้าเป็นเดือนคู่จะมี แรม 15 ค่ำถ้าเป็นเดือนคี่จะมีแค่แรม 14 ค่ำนะคะ เจ้าชะตาหาฤกษ์เปลี่ยนชื่อ เจ้าชะตาเกิดวันศุกร์ อันนี้บริวารเดิมนะคะ เจ้าชะตาอายุย่าง 30 มิวใช้วิธีนับ 10 20 30 บริวารจรของเจ้าตาอยู่ภูมิพฤหัส นะคะ เราก็มาเขียน กันเลย บริวารจร นะคะ บริวาร อายุ เดช สีบริวารอายุเดชสีมูละ อุตสาหะ มนตรี กาลี เห็นไหมคะ อันนี้ เป็นบริวารจรอายุย่างนะคะ อันนี้บริวารเดิม อายุ เขาเกิดวันศุกร์นะคะ กฎเขามีอยู่ว่า บริวารจรอยู่ตรงไหน เริ่มนับเดือน 5 ไทยจนถึงเดือนปัจจุบัน ตอนนี้เดือนปัจจุบันคือเดือน 2นะคะ เราก็เริ่มนับเลยเดือน 5 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 เดือน 1 เดือน 2 นะคะ เดือน 2 อยู่ตรงนี้ นี่คือเดือน2นะคะ เดือน2อยู่ตรงไหนให้เริ่มนับ ขึ้น1ค่ำตรงนั้น ขึ้น1ค่ำขึ้น2ค่ำขึ้น3ค่ำขึ้น4ค่ำขึ้น5ค่ำขึ้น6ค่ำขึ้น7ค่ำขึ้น8ค่ำขึ้น9ค่ำขึ้น10ค่ำขึ้น11ค่ำขึ้น12ค่ำ ขึ้น13ค่ำขึ้น14ค่ำขึ้น15ค่ำนะคะแล้วต่อไป เรานับ แรม1ค่ำ แรม1ค่ำแรม2ค่ำแรม3ค่ำแรม4ค่ำแรม5ค่ำแรม6ค่ำแรม7ค่ำแรม8ค่ำแรม9ค่ำแรม10ค่ำแรม11ค่ำแรม12ค่ำแรม13ค่ำแรม14ค่ำแรม15ค่ำคืออยู่ภูมิพุธ วันนี้เป็นวันที่1กุมภาพันธ์2556แรม15ค่ำเดือน2เพราะฉะนั้น แรม15ค่ำอยู่ตรงนี้ วันที่1กุมภาพันธ์2565นะคะวันนี้เป็นวันอังคาร ทีนี้เราได้แล้วเราได้วันที่วันนี้ละเราได้วันละ ทีนี้เราดูนะคะว่า อ่ะถ้าอุตสาหะมนตรีเนี่ยเราไม่เอาเราขีดทิ้ง อุตสาหะสีเราไม่เอาเราขีดทิ้ง กาลีอายุเราไม่เอาเราขีดทิ้งนะคะ วันที่ดีก็จะมีวันนี้วันที่1วันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันนี้วันที่6วันนี้วันที่7วันนี้วันที่8วันที่นะนี่สีน้ำเงินนี่คือวันที่ 4กับวันที่5ภูมิ มนตรีบริวารก็ดีนะคะ เดช บริวารเดชก็ดีอายุศรีก็ดีเดชมูลละก็ดีนะคะ แต่วันนี้ เป็นวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันที่ โอเคเราจะไม่ให้วันเสาร์อาทิตย์อันนี้วันจันทร์วันนี้วันอังคารอันนี้วันพุธ เราก็เลือกวันพุธ นะคะ วันพุธความหมายดี มนตรี มูลละมนตรี นะคะเราก็ได้ วันพุธและ นะคะพอวันพุธ เราก็จะมาเปิด เราจะเปิดหนังสือเล่มสีแดงนะคะ หาวันพุธ เวลาที่ดียามที่ดีนะคะเดี๋ยวมีเปิดก่อนนะวันนี้วัน อังคาร วันพุธ อ่ะ เราได้วันพุธ เดี๋ยวเราดูซิ วันพุธ นะคะวันพุธโชคลาภ นะคะวันพุธเราได้เวลาวันพุธก็คือวันโชคลาภนะคะ เราก็มาดูว่าถ้ามีปีกาเนี่ยก็คือย้ำเวลาที่ดีที่สุดนะคะ ปีกาดี ช่วงเวลา 8 โมง 7 นาทีครึ่งถึง 8 โมง 10 นาทีนะคะเวลาที่ดี เราใช้ฤกษ์เวลา 7 โมง 8 โมง 8 โมง 9 นาทีก็ได้ก้าวขาออกจากบ้านนะคะ แล้ว พอก่อนที่เราจะไปจับบัตรคิวนะคะเราก็มาดูฤกษ์อีกว่าเอ๊ะเราขับรถไปถึงที่เปลี่ยนชื่อ อ่ะเราก็มาดูอีกยามหนึ่งของอีกวันหนึ่งเพราะเราได้ฤกษ์ดีก่อนออกจากบ้านแล้วใช่ไหมคะเราได้อีกเวลาหนึ่งก็คือ 9 โมงครึ่งถึง 9 โมง 37.5 นาที เราก็สัก 9 โมง 32ก็ได้ค่ะเราก็เข้าไปจับบัตรคิวทีนี้กว่าเราจะ เปลี่ยนเสร็จไม่ต้องสนใจแล้วค่ะถ้าจับฤกษ์เวลาที่ดีแล้วเนี่ยก็ปล่อยให้ทำให้เสร็จไปเลยนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีหาฤกษ์ด้วยตัวเองเบื้องต้น นะคะ อยู่ในหนังสือเล่มสีแดงนะคะ ก็หมิวต้องขอบคุณทุกท่าน FC ทุกท่านนะคะที่อุดหนุนหนังสือหมิวแล้วก็คลิปนี้เป็นการหาฤกษ์โดยที่การใช้หาฤกษ์ออกรถหาฤกษ์ เปลี่ยนชื่อนะคะเราจะไม่ใช้หาฤกษ์ใหญ่ๆฤกษ์ใหญ่ๆเราจะไม่หาอย่างเช่นแต่งงานเราจะไม่เอานะคะเพราะเนี่ยเราจะหาฤกษ์ที่สำคัญสำคัญเหมือนเราจะติดต่องานงานนี้จะได้ไหมหาวันก่อนแล้วก็มาเปิดดูยามมิติยามข้างในอีกทีหนึ่งนะคะก็ วิธีการหาก็มีเท่านี้หมิวต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่อุดหนุนหนังสือหมิวและเป็น FC ของหมิวแต่ท่านใดสนใจหนังสือนะคะโทรมาที่ 096-946-1664 นะคะ 096-946-1664 ติดต่อหมิวโดยตรงนะคะสุดท้ายนี้มีขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ